อนุบาลอุตรดิตถ์ แหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชา ลูกหลานล้วนก้าวหน้า ทุกแหล่งล่าต่างชื่นชม สถานศึกษาเด่น เรามุ่งเน้นอย่างเหมาะสม คุณครูช่วยอบรม บ่มนิสัยให้ศิษย์ดี
สิกขากาโม ภวังโหตุ ผู้ใฝ่การศึกษาย่อมเป็นผู้เจริญ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ค่ะ โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ภายใต้การบริหารงานของนายศักดิ์สิทธิ์สิงห์ทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีนายยงยุทธพรหมฝาย เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง และรองผู้อำนวยการได้แก่ นางปัญจมาศทองศรี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มแผนงานและงบประมาณ นายวิทยาอยู่แจ่ม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายณัฐพลสุวรรณชื่น รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป นางภาวินีพันธา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม เพิ่มพูนประสบการณ์ มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารด้วยภาษาสากล ใช้ทักษะกระบวนการคิด ปลูกจิตสำนึกในความเป็นไทย สืบสานประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ใส่ใจสุขภาพ มีจิตสาธารณะ รู้จักเลือกใช้เทคโนโลยี มีทักษะตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาครูสู่มาตรฐานวิชาชีพ นี่คือวิสัยทัศน์ของโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ค่ะ จากการจัดการเรียนการสอนพบว่า นักเรียนโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์มีความรู้ความสามารถด้านวิชาการ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยเปรียบเทียบกับผลการสอบระดับชาติ และรางวัลต่างๆ ดังนี้ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้ง สี่ วิชา และมีนักเรียนได้คะแนนเต็มร้อย วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ด้านการอ่านออกเสียง การอ่านรู้เรื่อง ผ่านเกณฑ์มาตรฐานระดับดีมาก ปัจจุบัน โรงเรียนของเราเป็นต้นแบบการใช้หลักสูตรโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมีการพัฒนาหลักสูตรทุกปี ตามมาตรฐานสากล ซึ่งโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน นักเรียน ในการร่วมกันวิพากษ์หลักสูตร จนเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป เป็นแหล่งศึกษาดูงานด้านการพัฒนาหลักสูตร ให้กับโรงเรียนอื่นๆทั่วไปอยู่เสมอ การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่มีนักเรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนให้นักเรียนรู้จักใช้กระบวนการกลุ่ม การลงมือปฏิบัติจริง กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การสืบเสาะค้นคว้าด้วยตนเองอยู่เสมอ นอกจากการจัดให้นักเรียนไปศึกษาดูงานนอกสถานที่แล้ว ยังจัดให้มีวิทยากรภายนอกที่มีความรู้ ความชำนาญ มาให้ความรู้กับนักเรียน การจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ On Demand On Hand โดยมีอุปกรณ์และใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย คณะครูได้รับการอบรมการจัดการเรียนการสอน โดยใช้แอปพลิเคชัน เพื่อนำมาบูรณาการให้เหมาะสม ในการจัดการเรียนการสอน ห้องเรียนโครงการพิเศษ เอ็ม อี พี Mini English Program ได้จัดให้นักเรียนเรียนกับครูต่างชาติ และมีกิจกรรมพิเศษ ได้แก่ เทควันโด ดราม่า ว่ายน้ำ คอมพิวเตอร์ ภาษาจีน โรงเรียนใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ให้ความสำคัญกับทุกคนในองค์กร โดยใช้หลักธรรมาภิบาล และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในส่วนการจัดข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนจัดให้มีเว็บไซต์ของโรงเรียน เป็นสื่อกลางในการสื่อสารระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครอง สามารถดึงเอาข้อมูลสารสนเทศไปใช้ประโยชน์ได้ มีการพัฒนาข้อมูลที่ทันสมัยอยู่เสมอ จัดให้มีการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ในทุกกลุ่มงาน โรงเรียนเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วม เกี่ยวกับกิจกรรมของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ โดยทุกปีการศึกษา จัดให้มีการประชุมผู้ปกครอง อย่างน้อยปีละสองครั้ง และรวมถึงการประชุมผู้ปกครองในรูปแบบ Open House โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์มุ่งเน้นที่จะพัฒนานักเรียน ให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า เรียนอย่างไทย คิดในระดับโลก